Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว พระเจ้าผู้ตรวจค้นดูจิตใจ เยเรมีย์บทที่ 17 ข้อที่ 10 เราคือพระยาเวห์ตรวจค้นดูจิตและทดสอบดูใจ เพื่อให้แก่ทุกคนตามพฤติการของเขา ตามผลแห่งการกระทำของเขา ไม่มีใครหยั่งใจของคนได้ นอกจากพระเจ้าผู้ทรงตรวจค้นดูจิตใจของมนุษย์ทุกคน หากเรายำเกรงพระเจ้าจริง เราจะไม่ปล่อยใจของเราไปตามความปรารถนาแห่งเนื้อหนังบาป ไม่คิดชั่วร้าย ไม่อิจฉาริษยาคนอื่น ไม่โอ้อวด ไม่น่าซื่อใจคด ไม่โลภของคนอื่น ไม่โกหกหลอกลวง ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยาม ไม่เห็นแก่ตนเอง และไม่นินทาว่าร้าย เพราะพระเจ้าตอบแทนตามการประพฤติของเราเอง วันนี้ พระเจ้าต้องการให้เรารู้ว่าไม่มีสิ่งใดภายในใจ ความคิด คำพูด การกระทำของเราที่จะพ้นจากสายพระเนตรของพระองค์ไปได้ ให้เราดำเนินชีวิตยำเกรงพระเจ้าอยู่เสมอ ไม่เผลอปล่อยใจไปตามกิเลส ปล่อยความคิดไปตามโลก ปล่อยปากไปตามอารมณ์ แต่บังคับใจให้ทำตามพระทัยของพระเจ้า แล้วเราจะเก็บเกี่ยวผลที่ดีจากพระเจ้าอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ